วันนี้จะมาทำอะไรครับ
มาม่าค่ะ อันนี้รสอะไรนะคะ ชาบูน้ำดำ
ชาบูน้ำดำนะครับผม
กินทุกวันค่ะ เพราะว่ามันอร่อย
Hot Cup ครับ สำหรับผู้ชายถ้าฮอตค่ะของผู้หญิงนะฮะ ชาบูน้ำดำ
คนละถ้วยเลย
ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อน
ดูท่าทางจะหวานนะเนี่ย มันออกรสหวาน
นะ ได้ ดูวิธีการใส่นะครับไม่ต้องเติมน้ำร้อน ไม่ต้องต้มน้ำนะ ดูนะครับ เชฟบัวนะนำเสนอวันนี้
วันนี้เอาน้ำแค่นี้
นะวิธีใส่ อันนี้ใส่น้ำเย็นนะ เสร็จแล้ว อันนี้ พอท่วมห่อพอเดี๋ยวนั่น เดี๋ยวมันจะทำให้ร้อนนะครับ
มันทำไมมันไม่ฟูพี่ อ๋อฟูแล้วฟูแล้ว
เดี๋ยวนะเดือดแล้วนะ เอาแล้ววะ โอ้โห อันนี้ครับอลังการครับผม พัก
ปิดค่ะปิด
ไม่ได้กินแน่เดี๋ยวจะไม่ได้ รับประทาน <laughs> ไม่ได้รับประทานนะตกซะก่อนนะครับ โอเคนะ รับประทานแน่นอนนะครับผมเชฟบัวรอสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวพักวิดีโอไว้ก่อนนะครับ เอากี่นาทีดีครับ
เอากี่นาที
นี่ครับ ดูนะครับหลังจากอันนี้ปิดไปนะ ไม่ได้เห็นนะเริ่มแล้วนะ น้ำอยู่ข้างล่าง
อีกสักพักหนึ่ง
สักพักนะ พักวิดีโอไว้ก่อนนะ โอเคนะครับ
ควันมันฟูขึ้นไป
ครับ พี่ลงเฟซได้ไหมเฟซพี่อ่ะได้ไหมจะไปแท็กนะโอเค ก่อนจะรอให้นั่นเรากินของเย็นไว้ก่อน
กินแล้ว ว้าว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 
นะครับ ไม่ต้องมีไม้ขีดไฟไม่ต้องมีไฟแช็กนะ มีแค่น้ำเย็น ร้อนได้ครับ ทันสมัยมากยุคนี้นะครับ
แล้วมันเดือดไวนะพี่นะ เพราะว่าเมื่อวานนี้น่ะน้ำมันนี่
เราใช้น้ำที่ใส่ในห่อ ทำปฏิกิริยาความร้อนไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นี่ครับ
เริ่มแล้วค่ะ
จากน้ำเย็นมีควันมาแล้วนะครับ
ควันขึ้นแล้วเนี่ย โอ้โห หอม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 
ชาบูน้ำดำนะครับ
ดูลักษณะจะไม่ค่อยอร่อยนะ
ลองชิมหน่อย หวานหวานแต่ก็โอเคนะ
อืม
โอเคหวานหวานอย่างที่ว่าคล้ายๆอันนี้เลย
เหมือนของเด็กอ่ะเด็กกินได้
เรากินให้กินเราจะได้เป็นเด็ก
เด็กอะไร เด็กอะไร
เด็กแก่แดดเนี่ย
เด็กโอ้
เฮ้ กินนี่ก่อน
เมนูง่ายๆนะคะส่งชื่อโคตรยากสองเมนูที่ชมพูจะมาทำในวันนี้นั่นก็คือเมนู 可乐鸡翅หรือว่าภาษาไทยก็คือปีกไก่ทอด
เนี่ยกินดีๆกินข้าวแล้วกินถูกเนี่ย
ทอดน้ำปลา
ต้องอิ่ม
หนู
เคยทำคลิปนี้ไปแล้วแต่ว่าตอนปั่น
มันเป็นน้ำนะ
กินดี เดี๋ยวแล้วอิ่มน้ำเลย
ต้องเกริ่นก่อนแล้วกันน้องหมีเขาเคยเข้ามาในคลิปดูนะคะแล้ว
น้ำมาปั่นได้นะ
ไปแกล้งน้องเขาแต่สรุปอะโดนแกล้ง
ยังไม่เคยเขาทำปั่นนะ
ตอนนี้งั้นเดี๋ยวเรามาเตรียม
แล้วก็ลองอะไรที่มัน แม่แล้ว ได้แล้วค่ะทุกคน ว้า
โอเค
ว
กินได้ยังเอาละนะ
กินแล้ว
งั้นก็
พี่กินนั่นเนี่ย
บัวนำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวหนูจะกินของหนูหนูก็จะเอาของหนู
เดี๋ยวผมกินก่อนนะครับ ขอบคุณเชฟบัว สาธิต สวัสดีครับ